พี่เคนคะมะนาวว่าเราเข้าไปดูกระเป๋าที่ร้านนั้นอีกดีไหมคะ โห เมื่อกี้เข้ามาโชว์คอลเลคชันใหม่ สวยมากๆเลยค่ะพี่เคนมะนาวอยากได้อยากได้อยากได้ เออมะนาวจ๊ะ พี่ว่ากระเป๋าของมะนาวเนี่ยก็ไม่รู้จะถือยังไงแล้วนะจ๊ะ เมื่อกี้นี่พี่ก็เพิ่งจะซื้อหลุยส์วิกตองให้ตั้ง50,000นะจ๊ะ อุ๊ยใบละแค่50,000เองนะคะพี่เคน เพื่อนๆของมะนาวอ่ะนะ โห คนนั้นก็ใบละแสน บางคนใบละ500,000ด้วยนะคะ ฮะ กระเป๋านี่เหรอจ้าใบละ500,000ซื้อไปทำอะไรกันน่ะ แหม ตามประสาคนรวยมันก็แบบนี้แหละค่ะพี่เคนนะนะมะนาวอยากได้แล้วอะค่ะ สีชมพูยังไม่มีเลย วันนี้ก็ซื้อสีดำกับสีฟ้าพาสเทลไปเอง โอ้พี่ว่าไว้วันหลังดีกว่านะมะนาวนะ พี่หิวข้าวแล้วเราไปกินข้าวกันเถอะปะ โอ้ยพี่เคนน่ะเฮ้ยน่าโมโหจังเลยก็ได้ค่ะก็ได้แต่พรุ่งนี้ต้องสัญญานะว่าจะซื้อให้มะนาวน่ะ เออจ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ยคิดถูกหรือผิดเนี่ยที่มาคบไฮโซเป็นแฟนเนี่ย มะนาวมะนาวพี่ขอแวะดูต้นไม้ร้านนี้ก่อนนะดูสิต้นไม้ต้นนั้นสวยจังเลยอ่ะพี่ชอบ โอ๊ยทีมะนาวชวนไปซื้อกระเป๋าบอกว่าหิวข้าวดูสิเนี่ยร้านก็ไม่น่าเข้าเก่าเก่าคนขายก็แก่ดูสิไม่รู้จะไปซื้ออะไรพี่เคนน่ะ เอานะพี่จะซื้อไปฝากพ่อ โอ้ยค่ะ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 ดูก็ดู อ๋อสวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณลูกค้าครับสนใจซื้ออะไรดีครับ ต้นไม้ต้นนี้เท่าไหร่ครับคุณลุงอ๋ออันนี้เป็นว่านนะครับ ถ้าเกิดเลี้ยงดูดีๆรดน้ำใส่ปุ๋ยจนออกดอกงอกเงยแล้วก็ขออะไรก็ได้ดังใจปรารถนาเลยครับ โอ้จริงเหรอครับเนี่ยใช่แล้วครับ โอ้ยโมหรือเปล่าคะลุงเนี่ยต้นไม้อะไรจะขออะไรก็ได้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยลุงเนี่ยเอามาขายทำไมล่ะคะทำไมลุงไม่เลี้ยงดูมันดีๆล่ะ อ๋อมันเป็นจรรยาบรรณของคนขายนะครับเก็บเอาไว้เองไม่ได้มันจะไม่มีโชคลาภต้นไม้ต้นนี้เหมาะกับคนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นนะครับ โอ๊ยจะบุญวาสนาอะไรกันใครซื้อก็ได้ไม่ใช่หรอ ไม่นะครับเพราะว่าต้นไม้ต้นนี้มาจากเนปาลราคาแพงมากครับ ราคาต้นละ 99,999 บาทครับ ลูกค้าที่ได้ไปจะต้องเป็นคนมีบุญเท่านั้นล่ะครับ ว้าย ต้นไม้ ต้นละเกือบแสนขาดอีกบาทเดียวเนี่ยนะ อุ้ย อะไรกันเนี่ยโอ้น้องผู้หญิงครับ ต้นไม้ต้นนี้เชื่อเถอะเป็นของเล่นของเศรษฐี ใครได้ไปเนี่ยเสริมบารมีครับจริงๆ นี่น้องชาย ไม่ซื้อให้กับคุณผู้หญิงเหรอครับ อุ๊ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นของเล่นไฮโซ มะนาวอยากได้ค่ะพี่เคนมะนาวอยากได้ โอ้ ต้นละเกือบแสนเลยนะน้องมะนาว วันนี้พี่ซื้อกระเป๋าให้2ใบใบละ50,000เนี่ยมัน100,000แล้วนะ ถ้าต้นนี้อีกก็เป็น200,000นะน้องมะนาว 200,000อะไรกันคะ อันนี้ 99,999 บาท โหยอีกตั้งบาทหนึ่งก็จะถึง200,000นะคะพี่เคนถ้าไม่อย่างนั้นน่ะมะนาวไม่คบพี่เคนเป็นแฟนจริงๆด้วย จ้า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 ซื้อก็ซื้อ โอ้ย เริ่มปาดเหงื่อแล้ว พี่เคนน่ารักที่สุดเลย ตกลงตกลงมะนาวเอาต้นนี้จัดมาให้เลยก็แล้วกันนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณผู้หญิงคุณผู้ชายครับ รอสักครู่ครับ